เอาเราก็ต้องขอสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะ วันนี้อยู่กับช่อง Camel Studio เช่นเคย จากคลิปที่แล้วที่เราเล่นเกม y แปด ไปเนี่ยโคตรจะหัวร้อนเลยก็วันนี้จะมาเล่นเกม Air Hockey นั่นเอง เป็นเกมแบบที่ตู้เกมอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีนะ สิบเหรียญไปเลยไอ้สามเหรียญพอเล่นน้อย มานะ ตอนนี้เราอีจะอีจะไอ้แน่ทำไรทำไรทำไรนายทำไรทำไรจะจะซ่ากับเราเหรอไม่ได้ไม่ได้เราเก่งเกินเราเราไม่นายเข้าหรอก จุ๊บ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 เฮ้ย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 ไม่เอา เอานายทำแบบนี้กับเราไม่ได้นะในบอท คราวที่แล้วนายก็ชนะเราไปอีก เออได้อย่างงี้ดิโถเอ้ยเอาเอาจะ ไม่ no no ไม่ บอทอย่าชนะเราอีกเลยพอแล้ว นายชนะเราสามตาลวดแล้วนะไม่ได้ละ เราต้องชนะนายให้ได้ตานี้จะจะโอ้ยใช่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  ฮ่าข้าเก่งเกิน ข้าน่ะเก่งเกิน นี่แหละนี่แหละเออเจ้าเจ้าเจ้านี่แหละเจ้าก็ นี่แหละ บอทเจ้าคิดว่าเจ้าจะเก่งกว่าข้าได้ไง เฮ้ย เจ้าว่าเก่งกว่าแล้วนะ เออไปไป อีจะแยกจะแยกกับเราเจ้าจ้าอ้าว เข้าโกตัวเองที่วายแล้ว เออเจ้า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 จ้าเจ้าจ้าจ้า นี่แน่ อ่ะฮะข้าเก่งอยู่แล้วเจ้าไม่ต้องชมมาก โอเคตาสุดท้ายละ ตาสุดท้ายแล้วนะทุกคน จะเล่นกับบอทตัวนี้ เอ้า ยังไม่ได้ตั้งตัวเลยนายมันขี้โกงอ่ะดูสิ ขี้โกงเหรอเราอะฮะขี้โกงเหรอเออเล่นที่ผือนะเราอะ เฮ้ยเฮ้ยทำไรทำไร ทำไรอะทำไรทำไรอะ ทำไรทำไร ทำไรอะเราอะฮะฮะทำไรทำไรทำไร ทำไรทำทำทำอะไรทำอะไรทำอะไร ทำอะไร ไอ้บอททำอะไรฮะทำอะไรทำอะไร ฮันเน่ จ้าจ้าจ้าเกือบเกือบ ทำเลยบอท อีเราชนะบอทจนได้นะเกมนี้ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย